สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้เรามาดูดวงความรักค่ะ ในช่วงวันที่ 16-31 กรกฎาคมนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักของคนธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้าง ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีธาตุไฟตามแบบสากลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าการแบ่งราศีแบบไทยกับสากลไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณอยู่ในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตามแบบช่องของเปิ้ลคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ กับถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะ แนะนำให้หาลัคนาค่ะ ถ้าเกิดคุณอยู่ลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คลิปนี้คุณก็ดูได้เช่นกันนะคะ ส่วนใครอยากจะดูแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ค่ะ ดูให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูดีที่สุดคือดูเป็น entertainment เนาะ ดูฟังสบายๆ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เปิ้ลพูดเนี่ย เฮ้ย มันใกล้เคียงกับดวงของเราเลย เรื่องของเราเลยอะไรเงี้ย ก็เอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเองนะคะ ไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมค่ะ Character Emotion Cards นะ ไพ่สีม่วงของเปิ้ลเอง มาดูอารมณ์ความรู้สึก ไพ่คู่บุญ แล้วก็ Love Story Oracle แล้วก็วันนี้ไพ่หกเหลี่ยมทาโร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเลยไม่ให้เสียเวลากับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไพ่คู่บุญอยากจะบอก energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ว่าเป็นยังไงบ้างมาค่ะ เมษสิงห์ธนูนะธาตุไฟ ความรัก อารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นยังไงคะไพ่คู่บุญไหนขอสักใบหนึ่ง ไพ่อยากบอกว่า กำเนิด อุ๊ย จะมีการกำเนิดเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ใครโสดอยู่จะได้แบบเจอใครเข้ามาแบบจุดประกายหรือเปล่าให้เราได้เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะก็เป็นไปได้อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะไอ้คำว่ากำเนิดมันได้หลายอย่างแต่ชัดเจนพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าเกิดคนที่มีคู่มีแฟนรอคอยการมีบุตรมีลูกก็อาจจะได้รับข่าวดีอันนี้เป็นไปได้เนาะแต่ถ้าเกิดบอกเฮ้ยเรายังเป็นคนคุยอยู่เลยหรือว่าเรายังโสดอยู่เนี่ยก็อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นไปได้อาจจะแบบเจอคนใหม่ๆเข้ามาเนอะกำเนิดจุติอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันว่าอยู่แล้วก็พบรักใหม่เจอคนใหม่ๆเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้หรือเจอกันจากหน้าที่การงานบางคนก็มีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ อะไรที่ใหม่ๆแล้วนำพาไปให้เจอใครบางคนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากำเนิดมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเนอะแต่ว่าโดย energy เปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆไม่ต้องรอคอยคนเก่าเนอะไอ้คำว่ากำเนิดอะเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆมากกว่าการรอคอยสิ่งเก่าๆนะ ต่อมาเรามาดู Character Emotion Card ค่ะ15 วันนี้เนอะสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงบ้างมาดูหน่อย ไพ่บอกว่าเก่งภาษาน่าจะได้พูดเยอะเนาะประนีประนอม ตื่นเช้า ทันสมัยค่ะ แล้วก็ชอบออกกำลังกาย แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง ดูมีความแบบ energy ไปในทางการพบปะพูดคุย connection แล้วก็หน้าที่การงานเยอะมากเลยเนาะทันสมัยในที่เนี้ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นทั้งทางออนไลน์ก็ได้ บางคนก็ทำงานผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์ พูดคุยพบเจอเนี่ยพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ได้ติดต่อกับคนเยอะแยะ แล้วก็เนี่ยออกกำลังกาย ออกกำลังกายอาจจะหมายถึงคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ออกกำลังกายดูแลรูปร่าง ก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงการที่เราแบบ alert เนอะกระตือรือร้นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ เพราะบางคนเปิดมาปุ๊บโอ๊ยฉันไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกาย แต่ว่าคุณจะมีไฟค่ะ คุณจะเหมือนแบบเป็นคนธาตุไฟเนาะ แล้วก็จะมีความ alert นู่นนี่ตื่นเช้าอาจจะแบบต้องตื่นไปประชุม ต้องทำงาน ต้องเดินทางอะไรต่างๆ นานา เป็นไปได้หมด แต่ว่า energy ค่อนข้างจะ positive มากเลยเนาะ ดีทุกใบเลยใครโสดอยู่ก็อาจจะได้เจอใครบางคนอย่างที่บอกเนาะ เป็นคนใหม่ๆ จากหน้าที่การงาน จากการติดต่อสื่อสาร เป็นไปได้สูงมากนะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ มา คนโสดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงคะ จะได้ถือกำเนิดเกิดความรักความสัมพันธ์จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยมาดูหน่อยซิธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คนโสดนะ จะโสดสนิทหรือโสดแบบแอบชอบแอบมองกิ๊กๆกักๆก็ได้มาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune นี่ไงจักรวาลจัดสรรแล้วจ้ะ King of Wands King ถือไม้ Ten of Cups ว้าว <laughs> Strength Hermit แล้วก็ Hanged Man <laughs> โอเค คนที่เป็นคนโสดนะ ถ้าเกิดเรารอคนเก่าๆเนี่ย เราอาจจะยังอยากอยู่คนเดียวอยู่เนาะ เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกไอ้คำว่ากำเนิดเนี่ย energy อ่ะมันคือคนใหม่ๆมากกว่า แต่ถ้าใจเรายังผูกติดกับคนเก่าๆ เนื่องจากว่าเป็นแฟนที่ผูกพันกันมา เป็นคนคุยที่เรามีความชอบ คุณยัง move on ไม่ได้เนาะ เพราะยังรู้สึกว่าคุณยังคิดวนๆถึงเขาอยู่ มันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้ move on อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรเงี้ย เราอาจยังต้องเจอพูดคุย หรือมีการเคลียร์ปัญหาอะไรเงี้ยต่างๆนานาก็ได้ เพราะ Hangman ขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ได้เคลียร์ 100% ใช้คำนี้ คือจะบอกว่าโสดก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเนาะ มันอาจจะยังมีอะไรคาราคาซังต้องแก้ปัญหาอาจจะต้องมีการจัดการต่างๆ ก็เป็นไปได้ มันก็เลยกลายเป็น energy ว่า ถ้าเกิดใครเพิ่งผ่านความผิดหวังมา หรือรอคอยคนเก่าเนี่ย ครึ่งเดือนเนี้ยคุณก็อาจจะยังคงอยู่ในภาวะนั้น ยังอยู่ในภาวะของการรอคอย ยังไม่ move on ยังแก้ปัญหาอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะก็ทำใจสบายๆค่ะ ถ้าเรายังไม่พร้อมมีความรักใหม่ก็ไม่ต้องรีบ แต่ในกรณีของคนที่โสดสนิท ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือสนใจก็ตามแต่ว่าโอเคเราไม่ได้มีพันธะไม่ได้มีคนเก่าไม่ได้มีอะไรอย่างนี้เนอะมีโอกาสสูงมากเลยค่ะเพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนอะโชคชะตาค่ะถึงเวลาแล้วจักรวาลจะจัดสรรให้คุณได้พบเจอใครเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะสานสัมพันธ์กับเขาในเชิงเป็นครอบครัวได้เลยนะซึ่งคนคนนี้เจอจากหน้าที่การงานหรือการเรียนมีความเป็นผู้ใหญ่ ได้หมดนะเปิ้ลมองว่ามีความแตกต่างกับคุณด้วยเพราะสเตรงขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเขาต้องเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณเยอะๆไม่ว่าจะเป็นอายุต่างกันดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ คนละเชื้อชาติศาสนาภาษาต่างชาติได้หมดเลยนะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนในการพัฒนานะคือคุณเจอเขาแล้วคุณอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ไงช้าๆค่อยๆคิดก็ได้หรือตัวคุณเองค่ะพอเจอปุ๊บเฮ้ยเรายังไม่ได้พร้อมมีความรักขนาดนั้นหรือมีความไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ย จะดีจริงๆไหมนู่นนี่ต้องปรับจูนอะไรกันเยอะเพราะสเตรงเนี่ยคนนึงเป็นผู้หญิงอีกคนนึงเป็นสิงโตใช่ไหมแปลว่ามันมีความเข้ากันแบบที่ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการช้าๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ถามว่ามันมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีไหมมันมีกำเนิดเกิดขึ้นมันก็มองว่าถ้าคุณเปิดใจ ไม่ได้แบบกลัวจนเกินไปความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาได้แต่แค่ว่ามันต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเนอะตัวเราเองอาจจะเป็นคนไม่รีบหรือคู่กรณีที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนไม่รีบก็ได้คุณอาจจะรีบมากแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบค่อยๆดูไปก่อนยังไม่รีบนู่นนี่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคงเพราะว่ามี10ถ้วยแปลว่ามีโอกาสค่ะที่สุดท้ายปลายทางถ้าคนนี้คุณผ่านการทดสอบเนอะพูดคุยสานสัมพันธ์เรียนรู้ทำความรู้จักแล้วมันดูไม่มีปัญหามันจะสามารถพัฒนาไปแบบยาวๆไปจนถึงการแต่งงานเลยเป็นไปได้นะต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมา ยังไงเอ่ย Codependency เนี่ยเป็นไปได้ว่าหลายหลายคนอาจจะยังรอคอยคนเก่าๆเนาะมันมีพลังงานของการยังผูกติดยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆอยู่ถ้าเกิดยังเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ได้เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกอะว่าโอเคคนเก่าเนี่ยถ้าคุณรอเนี่ยมันยังมีความเงียบอยู่นะถามว่าขาดสนิทเลยไหมเปิ้ลก็ต้องบอกว่ามันยังมีพันธะบางอย่างเนาะอย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการแบ่งแยกสมบัติเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องงานหรือยังต้องเจอกันมันเลยยังมีความเหมือนแบบตัดกันไม่ขาด 100% นะแต่ถามว่ามันมีความหวังไหมที่มันจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันก็ต้องดูไปยาวๆแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะแต่เปิ้ลพูดได้แค่ว่าถ้าใครรอคนเก่าหรือความสัมพันธ์เดิมเนี่ยมันยังไม่ชัดที่เคลียร์เนาะแปลว่า15วันนี้มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ2คนยังต้องผูกพันยังต้องเจอยังต้องแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันมีโซ่เนาะผูกกันอยู่แปลว่ามันยังมีความติดกันอยู่คุณยังไม่ได้ move on จากกัน 100% ขนาดนั้นเนาะส่วนใครที่โสดสนิทคุณก็อาจจะเหมือนแบบกลัว กลัว commitment ก็ได้กลัวคนมายึดติดอะไรกับคุณมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็ต้องช้าๆความสัมพันธ์มันถึงจะดีเนาะให้เรารู้สึกปลอดภัยรู้สึกไม่ toxic รู้สึกว่าไม่ไปขี่คอจนเกินไปไม่รู้สึกว่าฉันขาดอิสรภาพในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะความสัมพันธ์มันก็จะโอเคเช่นกันนะคะอ่ะ ประมาณนี้ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเลยจะได้พัฒนาไหมในช่วง15วันนี้นะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะความสัมพันธ์ของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ15วันนี้นะจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่ะมา เอาใหม่พอมันเป็นหกเหลี่ยมมันก็ค่อนข้างจะสับยากมากนะ มาค่ะแต่ไพ่มันสวยนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันใจเย็นๆค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมา ควีนถือเหรียญ จ้ะ9เหรียญอ่ะโอเค ยังโสดต่อไปก่อนนะจ๊ะควีนถือถ้วยคนเยอะจังอัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ <laughs> เด็กถือเหรียญโอ้โหเหรียญเพียบ แล้วก็3เหรียญอะความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากเลยแปลว่าอะไรแปลว่าในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะยังเป็น open relationship อยู่คุณอาจจะคุยหลายคนหรือว่าเขาก็อาจจะยังคุยหลายคนก็เป็นไปได้หรือในความสัมพันธ์นี้ถ้าบอกว่าเราไม่ได้คุยหลายคนเขาไม่ได้คุยหลายคนนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนจับจ้องก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานในที่เรียนมีคนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เหมือนแบบคอยส่องคอยดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปอีหลอบไหนอีท่าไหนแบบเนี้ยเป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามมันขึ้นมาเป็น9เหรียญนะเปิ้ลก็มองว่าคุณ2คนยังไม่ได้สานสัมพันธ์ในเชิงแบบพัฒนาใน15วันนี้เนาะว่าจะไปเป็นแฟนกันหรอกมันยังมีความโสดอยู่มันยังมีความเลือกอยู่มันยังมีความค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันอยู่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มี choice มีตัวเลือกเนาะก็ยังไม่ได้เลือกก็คือยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เป็นคนคุยทำความรู้จักอะไรกันไปนะอยู่แต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันมีแค่2คนคือเราก็ศึกษาเขาเขาก็ศึกษาเราแล้วมันก็เป็นสถานที่ที่เปิ้ลอย่างที่เปิ้ลบอกอะมีคนจับจ้องเยอะเป็นคนในที่ทำงานที่เรียนมีคนแบบว่าสนใจความสัมพันธ์ของเราค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้เรากระดุกกระเดี้ยวอะไรเงี้ยค่อนข้างยากเราก็ยังอยู่ในภาวะของการที่แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ค่อยศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักเนอะเพราะไพ่มันคือเป็นไพ่คนหมดเลยค่ะต้องพูดแบบนี้เนอะแปลว่ามันทั้งสองฝ่ายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือ LGBT นะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันอาจจะหมายถึงคุณก็มี choice เขาก็มี choice ก็ได้เราเลยเหมือนค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปแล้วก็ไม่รีบเนาะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเลือกได้เองในเมื่อเรายังช้อปปิ้งได้อยู่ก็ค่อยๆ enjoy กับชีวิตไปก็ได้นะคะแต่ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหานะเปิ้ลมองว่าก็ยังมีความสุขดีแต่มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาในเร็วๆนี้เท่านั้นเองนะคะ Love Story Oracle ค่ะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ใช้ความอดทนค่ะนาฬิกาทรายออกมาเลยนะอาจจะต้องรอเวลามันยังไม่ถึงเวลาเนาะพอมันยังไม่ถึงเวลามันก็อาจจะยังไม่ตกผลึกยังเลือกไม่ได้ยังต้องรอคอยยังดูดูไปอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวครึ่งเดือนหน้าว่ากันใหม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาได้ไหมหรือมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมีคู่คือจะแต่งงานแล้วหรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะมาดูกันว่าสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ energy ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคนมีคู่ความรักจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนมีคู่ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะความรักจะเป็นยังไงเอ่ย มา ธาตุไฟ Magician Hierophant เด็กถือถ้วย โอเคนะพลังงานยังดีอยู่3เหรียญค่ะ แล้วก็ควีนถือเหรียญค่ะ แล้วก็7ดาบโอเคความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะก็ต้องบอกว่ายังมั่นคงกันอยู่พอเราเป็นคนมีคู่เนาะมี Hierophant ขึ้นมามีไพ่เหรียญต่างๆนานาขึ้นมายังโอเคอยู่นะแต่ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอะไรในใจกัน ก็ได้ป้าแนะนำนะถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกอะไรในใจที่แบบตะขิดตะขวงใจรู้สึกไม่โอเคอะไรกับแฟนแนะนำให้เปิดใจพูดคุยกันค่ะเพราะว่าเนี่ยมันมี3เหรียญแปลว่าจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างสามารถเปิดใจพูดคุยกันได้ถ้าคุณมีอะไรไม่โอเคคุณพูดเขาจะฟังนะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเขาจะไม่โอเคหรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขามีอะไรแปลกๆคุณสามารถพูดคุยได้เพราะมันยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมี Hierophant แปลว่ายังอยากไปต่อยังรู้สึกว่ามีความมั่นคงกับความสัมพันธ์อยู่ค่อนข้างมากอยากแก้ปัญหาอยากหาทางออกร่วมกันเนาะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรารู้สึกมีปัญหาเปิดใจพูดคุยค่ะแล้วความสัมพันธ์มันจะโอเคอย่าเก็บไว้ในใจเพราะว่า7ดาบออกมามันมีอะไรในใจค่อนข้างเยอะเนอะในความที่แบบรู้สึกอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นคู่คุณก็ได้นะที่มีอะไรในใจเพราะฉะนั้น แนะนำค่ะว่า communication is the key นะคะการเปิดเผยพูดคุยจะเป็นสิ่งที่ดีนะถามว่ามันมีคนเยอะแยะเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมก็ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนๆมากกว่าเปิ้ลมองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะต้องสังคมต้องเจอคนโน้นคนนี้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเชิงอะไรที่ดูแบบ น่ากลัวหรือน่าเป็นห่วงขนาดนั้นในเชิงว่าจะเข้ามามีแบบเป็นมือที่3อะไรอย่างนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นแบบคุยสนุกสนุกเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็น connection อะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหลักๆน่าจะเป็นความรู้สึกของกันและกันมากกว่าที่ถ้ามีอะไรในใจก็แนะนำให้เปิดใจพูดคุยกันแล้วมันจะดีเท่านั้นเองนะคะ ต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนมีคู่ค่ะความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะธาตุไฟมาไพ่บอกว่า <laughs> Codependency มันอาจจะมีความยึดติดเกาะติดหึงหวงอะไรอย่างงี้ก็ได้เนอะก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนี่ยเพราะมันมี7ดาบบางทีมันมีความหวาดระแวงมีความกังวลไม่สบายใจแบบเธอแอบไปมีใครหรือเปล่านู่นนี่จริงๆจากพลังงานไพ่อะมันยังมีความมั่นคงอยู่มากเลยนะแล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะเป็นแค่เพื่อนคุยเป็นคนคุยขำๆหรือไม่ก็แบบเป็นแบบเพื่อนร่วมงานเป็นน้องในที่ทำงานพี่ในที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหึงหวงหรือยึดติดกันจนเกินไปเนาะให้อิสรภาพแก่กันบ้างมันก็อาจจะทำให้โอเคอันนี้มันดูเหมือนอยู่ในกรงเลยเห็นปะคือบางทีมันมีความอึดอัด นะมันก็เลยทำให้บางอย่างไม่กล้าพูดคุยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราปล่อยให้มันมีอิสรภาพบ้างอยู่กันไปแบบสบายๆบ้างเราจะรู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลายแล้วมีอะไรก็อาจจะกล้าพูดด้วยกันอะมากขึ้นก็เป็นไปได้เนอะอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันนี่คือดวงคนมีคู่ของคนราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยถึงความสัมพันธ์ของคุณให้เปิ้ลฟังได้เช่นกันนะคะและก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งหรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็ได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย